ไปทุกคน,ม,น,นมา,าอนี่ยมาแจ๊กเครื่องฟีดเออบริจาคเครื่องฟีมาพบก,กับต้าซ่าทุกคนนี้เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ้งแจ๊กเครื่องฟีนี่ก็คือทีมงานทางฮานสาวเป่าหรือว่าโดทิมเนาะก็จะมาแจ๊กเครื่องฟีเครื่องฟีจะมีสปอนเซอร์แก้วกับนมงัวผู้ได้ยากไงเรามาเอาเด้อน,นี่นี่มาเอาเลย แจ็คฟรีนมัวแพ็คหนึ่งแล้วก็สปอนเซอร์ซองแก้วยูทิคเฮ้ยแต่คุณแจ็คแข็แจ็คฟรีเดิมแจ็คฟรีเดิมแจ็คคนเด้อแจ็คฟรีเดิมคนหมดแจ็ค โอ้มัน,นิคนไล่ซื้อเกินเนาะมาเอาของฝีแจ็คไปแล้วจะจะเก็ตประมาณจะเกตไหนแหละหนึ่งโซงสามสี่ห้าหกจุดแปดเก้าสิบคนจะพักกันฮบมาบุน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 ,บน,บน,บนมาซื้อเครื่องแล้วก็แจ็คสีผอพร คนไล่อะปะกติคนจะโบนไา่ปานี่เนอะแต่ว่ามือนีน้เป็นมือพิเศษมือแจ็คเครื่องคนจะไล่ไล่อันนี้ก็เศร้า,างามประจำหานี่เนาะมาเด้อมาเด้อแจ็ครีแจ็คฝี้ จับจีบไ่ไหนเอามากวดเป็นมืนกอ,อมกองให้าาได้เอามาอกลัวนี่เบิ้องนี่เบิ้งซ้ำเศร้าอยู่ไหนนี่นี่นี่นมากวดไว้ไปไว้เอาจับกองเออจับกองไว้จับกองให้หูวหนะมากวดวม,มืกวดไว้เดฮะอือเออคนแห่ประกันออกไปหมดแล้ว